สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับผมนี่มือนี่ ถ่ายคลิปบ้านบ่าวปุ๋ยครับเพิ่นกำลัง เทพื้นเทหยังล่ะครับที่ ตอนคลิปแรกนี่บัดที่นี่ ช่างที่มาซอยก็ต้องกินข้าวแล้วครับพักเที่ยงแล้ว เบิ่งเมนูครับมื้อนี้ ที่ คนมาซอย บ้านบ่าวปุ๋ยได้เฮ็ด ข้าวกับน้ำ ยังให้ช่างกินครับ นี่แหละครับ สวยแล้ว กินข้าววันที่นี่ครับ ได้เวลาดื่มข้าวแล้วโอ๊ย กินข้าวแล้วครับผม
กินแนวไงว่าหิวข้าวหิวข้าว
ไก่ตัวนี้กินได้สอง
บอกกับหมูหาแนวกินดิ
กินได้สองขาบรด โคตรคุ้มค่า
โอ้โหมีอะไรมั่งครับผม
ลวก
เนื้อหมูบน
แล้วตำหุ่น
ตำบักหุ่งครับผมส้มตำ
ตำหุ่นตำหุ่นตำหุ่น
ตำหุ่นขึ้นหน้าเสีย
อันนี้ซื้อมาแล้วครับอันนี้
แซ่บแล้ว ผู้ตำก็เป็นตาแซ่บคักกระดอกกระเดี่ย
เยี่ยสวยเลย
นี่แกงไก่ใส่ฟักทอง ยังมีแก้วพอ
อันนี้
แก้วจำพอ ครับ
เปลี่ยนเตือน
ช่างที่มาช่วย
แกงไก่ใส่
บ้านบ่าวปุ๋ยครับผม
บักอือเปลี่ยนเตือนขึ้นนี่
เปลี่ยนคัก
เกลี้ยง
เออเจ้าเขาถึง
อีนี้จุด
เกลี้ยงบ่ได้ยางเนาะ
กันก็ได้เอา
เจียงจุดเบิดน้ำเนาะ ครับ
น่ากินข้าวเด้อ
เดี๋ยวเอิ้นไหมนะ
ว่าเขาจะจ้างบ่
กินเขาครับผม
ข้าว
แกงไก่ใส่บักอื้อเลย
เขาอยากอือบ่ล่ะ
อยากฟักทองเหมือนกันนี่แหละ เอาเลยเถอะ ช่วงปฏิบัติงาน
ไปเจอบ่อยฟ้า
เจียว เบิดทุกอย่างเราทำหุ้ง
ยังก็ช่วงปฏิบัติงาน
แต่มันย่ำสุกเสริญบ่ซื้อกินได้เจได้แต่มึง
ตำเองบ่
สั่งหยังจ้างกันเอาหยังใส่เนี่ยหลายอันหลายแล้วมีหอดตอนมึงสิกินเอาไปมา
ยังมีหอดตำดองแดง
ไม่เห็นผู้นั้นบ่
จังว่าถามเพิ่นนี่ยังตำดองแดง
ปลาตำหนังบ่เอามันหกเลย
ใส่หลายอย่างโพด
นี่สีไหม ลูกสาวมันมาซื้อให้ ว่าจำซื้อตำปลาว่าอะไรมันหก เด็กยังเนี่ย
ใส่ทุกอย่าง
อ้าวก็ว่า
ตัวงอกตัวเงียบไปเนาะอะไรเปิด โอ้
โอ้ย แต่บ่ใส่กันเขาก็บ่เอิ้นตำปลา
ไปซื้อหน้าใส่น้ำตาลไปเอาเผ็ดไปกินเผ็ดทางเดียว
แล้วแต่ผู้สั่ง
ธรรมดานี่ ปูปลาร้าเนี่ยคนไทยเลย อันนี้เขาไง
มันจะคิวเลยคือบ่พอ
ทั้งเบิดมัน8 คิวครึ่ง
แต่คิวบ่
อืม
คิวละซ้ำเก่าบ่
หืม
คิวละซ้ำเก่าบ่
มันก็ซ้ำเก่าตัวเนาะ
1,700บ่
หืม
1,700
1,650 พันเกียนแต่เป็นรถให้50 บาท
สวย
ช่วย ก็เผียตัว
โอ้ยเดี๋ยว
ว่ามันถามว่า มีคนอยู่
คนในเมียหัวแดงมากินข้าวน้ำหมูอยู่เลย
น่ะ
ไปฝากเสียมาให้นะ
ต่อไปเด้อบ่
เขาว่าทั้ง
อืม
ว่าทั้งจิบหน่อย
นี่ว่าคือ
มันหลายอยู่ นับไปทั้งมือก็ได้ตัวมันมานี่ก็ได้ตัว
ด้วย มันอยากอยู่ มันไหวแม่น้ำเลยเหรอเห็นไหม
มองนั่นบ่ปูบ่
แต่กุหลาบตัว
บ่เท่บ่
อันเด้
มองต่อห้องน้ำของบ้าน
แต่มันเหลือยังสิเทหัน เหลือเขายังสิกวดไปหัน
ไป เอาอีกอยู่บ่อยู่
ฮะ
ไปเอาอีกอยู่บ่
กวดตัวบ่พอ เดี๋ยวไปนั้นบ่เป็นตะเบิ่งเนาะ
เหลือไม่ว่าสิเอาเท่านั้น
รวมบ่หันเด้อ แต่จู้ครึ่ง สิรวมแล้ว เหลือหน่อยเหลือหลายยังสิกวดลงใส่หม้องเลย
เนื้อตีนเดียว
บ่ได้เหยียบตีน พอดีทำ
เดี๋ยวเห็นญาติใช่ไหม
ลงไป
เห็นแต่ยายเพชรนะแต่ก็ปลาที่เขางุ้มไปเนาะกินแล้วเอาไปเหียนเนาะ
อยู่บ่ท่านบ่ เหลือนึง
ที่เขางุ้มไว้ยัน
อยู่นั่นที่
กินอิ่มยังเอาไปเหียนนั่งเหียนอยู่
เบื่อแท้
ต้องดูนะ
เจ้า
เพื่อ
บ่คือตีนไก่นั่นเด้อ
ใจพันก็ยอมสิ
ตีนไก่ยังปล่อยอยู่
ต้องเจ้าปีงแซ่บเนาะ
แม่น
คือสามไส้แล้วก็
กินห้านี่มันแม่นแนวแล้วแข็ง
เฮ็ดเมนูหยังก่อน คุณปู่
ได้บาดคนนี่ยัง
ลาบบ่
ลาบกัน
อุ้ย พาข้อหามตะเคียไปไว้เด้อ
เฮ้ยแล้วมันแล้ว
เดี๋ยวเฮ็ดทั้งปูนนั่นเองเลย ผมว่ามื้ออื่นน่ะสิบ่มีแน่แต่คนนึง
แกนเลย
ตัวใดนี่
โอ้ตัวนี้บ่ นี่
ของหมดเรื่อง
นี่ตัวนี้ ตัวนี้ต้องเป็นของไอ้แต้มของไอ้ตุ่ม
บ่ ตัวนั้นบ่
บักหนักเลยเด้น่ะ
โอ้ยไม่เป็นขอนเนาะ จักโซนมึงว่าอยู่นี่
มันของไผ
น่ะมันอันนี้ละของเพิ่น
มันก็ของที่รถ
ไม่แลกด้วยไทยพูดบ่
แล้วอันไหนเป็นอันไหนวะ
เดี๋ยวมันเงี้ยแต่ก็
ว่าฟังว่าอยู่สามเงี้ยตรงนี้สามตัวเลย
ของข่อยตัวนึง
ของกูแล้ว ก็ต้องหาหมดจักเนี่ยเจ้าของไผ
ของไอ้อาคุม
เนี่ย ของเธอเลือดอยู่ไส
นี่ดิ
ของพ่อใหญ่เลย
ของพ่อใหญ่ก็อันนั้นละของเลือดนั่นละ
บ่
เดี๋ยวอันละอันหามาแต่พุ่น หามาแต่กระท่อมพิษ
วางซั่นแม่เนาะ ว่าหาน้ำหาตะแกรงที่บ่เห็นบ่สามอยู่
ผู้ใด ผู้ใดนำมาเนี่ย
ของข่อยตัวนึง พ่อใหญ่ก็บ่เลือดน่ะอันเดียวกัน
เออวางใครเนี่ยลง
นี่ของเขาพออีกอันนี้นั่นของเขา
บ่ โอ้โห
อันนี้ของเขา
อันนั้นแซ่บ
บักมาวเลยเด้นั่น
ของบักม้วนอ่ะของเขาบักม้วนน่ะเมื่อแล้ว
เนี่ยนะ
ของกูตะกี้ตังไว้พุ่น
นั่นแม่น
น้ำไปเมื่อนั้น
น้ำไปเด้เหมือนถ้าคือดำด้วย
แม่นี่บ่เปลี่ยนแค่ใหญ่ ไม่สอง
ตัวดีลงตัวดี
แม่นบ่แม่นก็แล้วแต่แล้วแต่บ่แม่นยังดี
แม่นไม่ดี
หอย
กินบ่ล่ะ
ขามันห่างบ่
ฉันเปิดแล้วอันบ่แม่น
ขามันห่างบ่ ขึ้นข้างท้ายรถเลย
เขาว่า
ขับรถไปเลย
บ่ายสอง
ฉันขึ้นขับได้
นี่เลย
นี่
โอ้หนักเลยเนี่ย
ไม่ก็ดีตัวของ
เขาแล้วยังมีแห้ง
ก็เลยหามไปตัว
นี่ไหมข้างท้ายรถนี่
โอ้ยขาดแล้ว
หลายคน
เดี๋ยวเจ้าเบิ่งเกินความหนักของมัน
หนักถือสี่คนเอาไปบ่ได้
ไปตีขึ้นบ่รายการนี่เรานั่น
ไม่พี่
เออเนี่ยมีอยู่กัน
เวลาแดงหน่อยจิ
มาจากวันน้องแซงนี่ตัวดิ
คนละตัวเหรอครับตัวมาจัง
โอ้ยได้ด้วย
ไปมาใส่แล้วบ่ใจนี่คนมาจากนี่
เนี่ยขวดน่ะฟาดเลื่อน
แม่นี่รออันนี้รอนี่
มันหนักเกินเลย
เพราะว่ามื้อเช้านี่ไปหาไปรวดนี่เดี๋ยว
เป็นยัง
ไปหอดเพิ่น หาแนวมาไม่
เนี่ยมันกินข้าวเที่ยงกันเหรอเนี่ย
มาไหนไม่กินเห็นมาทม
บ่แล้วกินด้วยกันไหมคือมา
ให้เที่ยว
ปวดมันจองมองแล้วคุณ ร้าน
ได้ยังเลยสู้มูกิน
ไอ้พวกนี้นั่นกิน
มันหลายไว้นะมันดี นี่แต่ว่าเขาอิ่ม
เมื่อคืนเฮียนนั่น ร่างนึงร่างแต่
บ่ได้ขึ้น
เฮี้ยนก็ว่าเขาเฮี้ยนแน่โอ้
บ่ได้ขึ้นเว้ยมึงไป
เขาเฮียน
บ่ถือแค่
เขาเฮียน
บ่ได้ขึ้น หยัง
เราอะร้อน
ร่างนึง
หลังเป่า
เฮียนสั้นเดียวสิได้ขึ้นจังได๋เนาะ
บ่ได้ขึ้นมึงว่ะ
ย่างเข้าไปโลดเด้อ คือแย่เป้า
เนี่ยบ้าพาว่า
หัวมันคืออย่างนั้นหรอก
สิขึ้นบ่ได้
ถ้าเขาเฮี้ยนเด้อ
เขาวาดใหม่เด้อมื้อนี้
ขึ้น
เอ้ยบางคนว่าไป
ไอ้ขึ้นเนี่ยไรมือบันไดดิ ย่างกับบ่โดน
หมอบอกเขาเฮี้ยน
เฮียนเด้อ
มือย่างเขาเฮี้ยน
มือบันไดขึ้นนอนขึ้นเว้ย
มาบอกว่ายัง
รถเก็บคิวที่ ทุ่มเทแล้ว อีกคิวนึงพ่อว่า
พอ
คิวเครื่อง
เที่ยวเครื่องเนี่ยเดียวก็สิกวดไปไทยทางหนาวงามเพราะไปย่างเดียวอยู่
คิวเครื่องเลยกันนี่คิวเดียวยังบ่พอมันยาก คิวเครื่องใส่กับตัวนั้นพอดีเลย เป๊ะเลย
ไปก็หลุมเลยพี่
บ่พ่อก็เศร้าแล้วบัดนี้ ไปตัวเตือนที่หลังมัน สร้าง
มันจะกินมันนั่นกับมัน
สร้างบทเสา เกี่ยวกุ้งไก่
ขึ้นมาพอบอก
สั่งโง่
แล้วจะเป็นเจ้ามือ
มึงเอง ยึดสั่งโง่
อืม นี่ครับอิ่มแล้วครับบัดที่นี่
ได้เท่านี้
แซ่บๆ แกงนี่นะแซ่บดีครับแกงไก่ใส่บักอื้อ หอมหวานดี ส้มตำก็แซ่บ ในการแล้วอิ่มแล้วครับ
เยอะหรือเปล่า
นี่แหละครับผมอิ่มแล้ว สั่ง ข้าวเที่ยง บ่าวปุ๋ยแหละครับเฮ็ด ข้าวสู่ช่างสู่หยังกินครับได้ตำหุ่งแล้วครับแซ่บๆ ขอบคุณหลายครับติดตามช่องคนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับ แล้วก็ทีมงานช่าง ทำบ้าน กำลัง กวดปูนปาดปูนกันอยู่ครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับผมสวัสดีครับ